ตอนเด็กๆ คุณแม่ตั้งชื่อว่านัทค่ะ เกิดมาแต่คุณย่าเรียกแนตตี้
อ๋อ
เพราะว่าคุณย่าเป็นคนจีน แล้วก็พอไปโรงเรียนต่างๆ
เออ
มันมีชื่อนัทกับแนทซ้ำกันเยอะ ก็แล้วแต่ว่าโรงเรียนจะเรียกอะไร
เออ แล้วเรา
มันก็เลยเป็นที่มาว่ามีสองชื่อมาตลอดค่ะเรียกได้หมดค่ะ
อ๋อได้หรือนะ
บางทีก็เรียกนัทบางทีก็แนทแบบคือแบบเดี๋ยวนี้เรียกเป็น นึกอะไรก็พูดอะได้หมดเลย
ที่รักไง
เฮ้ย
เออ
หวานเวอร์
ตอนที่ก่อนที่ยังไม่แต่งงานยังไม่ได้ที่รักเราเรียกเขาว่าอะไรครับ
ฮะ
ก่อนยังไม่ได้แต่งงานยังไม่ได้เป็นแฟนอ่ะกำลังจะจีบเขาเป็นแฟนเราต้องเรียกเขาว่าอะไร
ก่อนแต่งงานก่อนแต่งงาน
โอ้ก็
เอาลืมมา
อ้าวลืมมา
เอา
ไอ้ก็แหม
เฮ้ย
future ที่รักแล้วกัน
โอ้
ที่รัก to be
เออ หวานกันทุกวันหวานกันตลอดงงมาก
หวานปะ
อ่ะยังไงคะคุณยังไง
ดูดิ ดูดิมีกดดันด้วย
เอา
หวานหวานค่ะหวานจริงๆหวานสุดๆเลยเชื่อมๆเลย
ใช่ไหมหวาน หวานใช่ไหมคะ เออ
ไอ้แต่ วันนี้หวานแล้วครับเพราะเห็นยอดขายครับ
อ๋อ
หวานแล้วครับรอดแล้วเว้ยกลับบ้านได้แล้วเว้ย ไอ้เอาจริงๆคอลเลกชันนี้เขาตั้งใจมาก นะก็เขาก็เป็นคนแบบ คือพูดตรงๆเขาก็เป็นคนตั้งใจนะเขาก็จะแบบ concern ทุกรายละเอียด อาจจะ concern จนแบบ กลายเป็นกังวลทุกอย่างอะไรเงี้ย เราก็เห็นเขาแบบ up down up down มาเป็นเดือนแล้วกับงานแล้วก็คอลเลกชันนี้ก็เลยเห็นว่าวันนี้เป็น success ก็แสดงความยินดีด้วยครับ
รู้
อย่าง
ก็คือ
ผลตอบรับ
พอเขากังวลมันมีไหมรังสีตรงนั้นมันมาถึงเรามาพอเขาดาวลงอ่ะ
อ๋อแน่นอนฮะแน่นอน
ทุกวันทุกวัน
ยังไงบ้างเราตั้งรับยังไงหรือว่าเรา
คือ เขาอะเป็นคนที่ จะเรียกว่ายังไงดีคือเป็นคนที่unique มากในแง่ที่ว่า ผมจะพูดตลอดว่าเขาเป็นคนที่มีสปิริตมาก คือเขาจะมีความจริงใจ แบบสูงที่สุดอาจจะสูงที่สุดที่ผมเคยเจอแล้ว คือถ้าเขารู้สึกอะไรเนี่ยมัน
ค่ะ
โอ้โหไหวเลย
ต่างคนต่างไหวงงแล้ว
ไหวเลย
ไม่อันนี้คือเรื่องจริง คือรู้สึกได้เร็วมาก คือบางทีอาจจะเร็วเกินไปนะ บางทีเราก็ต้องเตือนเขาว่าเออแบบ
อ่ะกลับบ้านเลี้ยงข้าวอยากกินอะไร
คัดกรองบ้างก็ได้ คัดกรองบ้างระวังระวังหน่อยเพราะบางทีแบบ คือตอนเขาดีใจก็ดีใจสุดๆ ตอนเขากังวลก็กังวลสุดๆ เราก็ต้องคอยแบบเอ้ยต้อง นะก็แบบ
เบรกเบรกกันหน่อย
ต้องแบบต้อง balance หน่อย แต่ว่า ก็เอาเป็นว่าแบบ ด้วย energy เนี้ยมันก็ได้ความสำเร็จอันเนี้ยก็ต้องแสดงความยินดีด้วยหนีฮะ
นี่
หมายถึงเราหนีหรือว่า
นะฮะ <laughs> บางจังหวะก็ต้องปล่อยให้เขาอยู่คนเดียว <laughs> เราอยู่ตัวเล็กๆตรงนี้ดีกว่า
เออโอ้อยู่
อ๋อแสดงว่ารู้ถ้าเถียงไปปุ๊บ
ไม่ตอนนี้ขายดีผมก็take credit เลยไง
อ๋
อย่าง
นะผมก็มาเลย
อ
ตอนนั้นถ้ามันอารมณ์
เห็นไหมที่รักเนี่ยใครตั้งชื่อใครตั้งชื่อ
อ๋อวนกลับมาเรื่องเก่าอีกแล้วเอา
เห็นไหม ถ้าไม่มีชื่อนี้ขายอย่างนี้ไม่ได้นะ
อย่างพอถ้าเขาดิ่งลงมาปุ๊บเขามีแรงมาถึงเราเขาเหวี่ยงเรามาหรือว่า
ไม่ก็ไม่เชิงหรอกครับ มันก็เป็นเรื่องปกติของแบบ ผมว่าทุกคู่แหละ คือผมว่าข้อดีของคนที่แบบจริงใจกับความรู้สึกเนี่ย คือมันไม่ได้ต้องแบบ
ไม่เป็นไรครับ
มันไม่ได้ต้องมาเดาอะไรอ่ะ คือบางทีเราแบบ คนที่แบบไม่ตรงไปตรงมาเนี่ยอาจจะแบบ เขาไม่บอกเราตรงๆอ่ะเราก็ต้องมาเดาอารมณ์อันนี้คือแบบเรารู้เลย คือถ้าไม่ happy เราก็คุยได้ว่าแบบเฮ้ยเป็นไรเกิดอะไรขึ้น เป็นไรกังวลอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แต่เขาจับ energy เร็วมาก คือบางทีจริงๆอะที่เขาพูดอะคือแนทก็คือคุยโทรศัพท์หรือ on the phone ของแนทแล้วหน้าแนทจะแบบบางทีหงุดหงิดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้แล้วอะคือจริงๆไม่ได้เหวี่ยงใส่เขาเลยนะ
รู้แล้วว่าต้อง
ต้องนิ่งกว่าเดิม
ช่วงนี้ก็เลยจะแบบโอเค space กันแบบพยายามให้ space ตัวเองด้วย
แล้วบาง ทีมันก็จะเป็นแบบอ๋อบางทีเขาแค่แบบ นี้ก่อนเฉยๆอะไรเงี้ยก็
สัมผัสตัว
ใช่แต่เดี๋ยวนี้นะก็พยายามถ้านัทรู้
บางทีก็แค่แบบจับมือก็โอเคก็เข้าใจกัน
เออ
ไม่แต่จริงเราไม่สังเกตเราช่วงนี้นะทำงานเราพยายามจะห่างจากที่รัก
เอาตรงนี้เหรอ
สังเกตสิครับ ขอบคุณครับ
เออ
ไม่อยากจะไปกระทบเขาอ่ะคือแบบ
ไม่อยากให้เขารับรู้ปัญหาเรา
ใช่ส่วนใหญ่แล้ว
ไม่แล้วเขาเป็นแบบพวกทำงานทุกเวลาจริงๆอะไรเงี้ยบางทีแบบตีหนึ่งตีสองก็จะเห็นเขาลุกออกไปทำงานอะไรเงี้ย
มีลูกไหมมีลูกไหม
ขายดีมีลูกเลยอย่างเงี้ย
พอขายปุ๊บขายดี
เฮ้ยยอดถึงแล้วเฮ้ย
เออมีลูก
ที่รัก เดี๋ยวก็ใจเย็น
ยังไงคุณอ่ะยังไงคุณนัทยังไงเราพอถามเรื่องลูก
คือจริงๆตอนนี้ชีวิตแนทยุ่งมากเลยค่ะ
ไม่ได้ยังไม่ได้อยู่ใน
เดี๋ยว เดี๋ยวว่ากัน
เดี๋ยวว่ากัน
เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวหาจังหวะที่มันพอดีแล้วถ้าเกิดเราพร้อมแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าบอกพี่แน่ๆ
อย่างคุณอนันดาคิดว่าจังหวะไหนมันพร้อม
ถ้าพร้อมนะ
ไม่มันก็คล้ายๆที่เราเคยคุยกันมาก็คือ ถ้าเอาแบบตรงไปตรงมาเนี่ยตอนที่คุยกัน ก่อนแต่งงานอ่ะ คือมันเป็นเรื่องที่เราไม่ได้ซีเรียส คือเราก็คุยกันตรงไปตรงมาว่าแบบ ไม่มีก็ได้ แต่เราก็ยังยืนพื้นว่าเราจะแต่งงานกันอยู่ด้วยกัน แต่พอแต่งงานมาเนี่ย ก็ยอมรับว่ามันมีหลายอย่างที่เปลี่ยนไป อันนี้อาจจะเป็นด้วยตัวเราเองส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่า มีแรงกดดันมาเบาๆบ้างอะไร แต่พอเอาไปคิดมันก็ ไม่เคยแอนตี้แต่ไม่เคยคิดที่จะมีไง แต่พอแบบ คิดไปเรื่อยๆมันก็ น่าสนใจแต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าเนื่องจากเราทั้งคู่เนี่ยก็เป็นเจ้าของบริษัททำธุรกิจของตัวเองเนี่ย มันมีความรับผิดชอบเยอะซึ่งเรารู้สึกว่ามันต้องพร้อมที่จะแบบ ทุ่มทั้งชีวิตให้กับอีกชีวิตหนึ่งผมรู้สึกว่ามันก็ต้องเคลียร์ก่อนว่า เมื่อไหร่เราพร้อมเนี่ยคือ เราค่อยมาเคลียร์กันอีกรอบหนึ่งครับ